สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการของเราอีกครั้งนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมามีเหตุการณ์ใหญ่ที่น่าจับตามองมากเลยค่ะ คือมีภาพไฟไหม้รุนแรงในจุดยุทธศาสตร์2แห่งที่อยู่ลึกเข้าไปในดินแดนรัสเซีย ภาพพวกนี้ถูกแชร์ไปทั่วโซเชียลมีเดียเลย พร้อมกับข่าวลือหนาหูว่านี่น่าจะเป็นฝีมือของโดรนยูเครน วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันนะคะ จากรายงานของ The Kyiv Independent ฉบับวันที่ 5 ธันวาคม 2025 เราจะมาปะติดปะต่อเรื่องราวกันค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมเป้าหมายสองแห่งนี้ถึงถูกเลือก และที่สำคัญที่สุด ปฏิบัติการครั้งนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับทิศทางใหม่ของสงครามครั้งนี้บ้าง
ครับ เป็นการเปิดประเด็นที่น่าสนใจมากเลยครับ เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันไม่ใช่แค่การโจมตีที่ชายแดนเหมือนที่เราเคยเห็นกันบ่อยๆ แต่มันคือการส่งสัญญาณที่ดังแล้วก็ชัดเจนมาก ไปถึงใจกลางของรัสเซียเลย ว่าสมการของสงครามครั้งนี้เนี่ยกำลังจะเปลี่ยนไป และที่สำคัญมันเกี่ยวข้องกับเรื่องเศรษฐกิจมากกว่าแค่เรื่องการทหารโดยตรงด้วยครับ
เอาล่ะค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันจากเหตุการณ์แรกกันก่อนเลย ในคืนระหว่างวันที่ 4 ถึง 5 ธันวาคม มีรายงานการโจมตีที่ท่าเรือเทมริวคาวในดินแดนคราสโนดา ซึ่งอยู่ติดกับทะเลอาซอฟ ภาพที่เราเห็นกันนี่คือแบบว่าเป็นลูกไฟขนาดใหญ่มากโพยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเลย ชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกว่าเห็นถังเชื้อเพลิงกำลังลุกเป็นไฟ ซึ่งก็ดูจะตรงกับภาพที่ออกมามากเลยนะคะ
ครับ แล้วสิ่งที่น่าสนใจคือปฏิกิริยาของทางการรัสเซียนะ คือสำนักงานปฏิบัติการของครัสโนดาเนี่ยออกมายอมรับค่อนข้างเร็วเลยว่าเกิดความเสียหายจริง เขาใช้คำว่าองค์ประกอบของโครงสร้างพื้นฐานของท่าเรือได้รับความเสียหาย แต่ก็พยายามจะลดทอนความรุนแรง โดยบอกว่าไม่มีผู้บาดเจ็บเพราะอพยพคนงานออกไปหมดแล้ว ซึ่งการยอมรับเร็วแบบนี้ส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นเมื่อความเสียหายมันใหญ่เกินกว่าที่จะปิดข่าวได้ โดยเฉพาะในยุคที่ทุกคนมีมือถือแบบนี้ครับ
จริงค่ะ แล้วในเวลาที่ไล่เลี่ยกันเลย ห่างออกไปหลายร้อยกิโลเมตร ที่เมืองซีสรันในแคว้นสมารา ก็เกิดเหตุการณ์คล้ายๆกัน ชาวเมืองก็รายงานว่าได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นเลย มาจากโรงกลั่นน้ำมันในพื้นที่ แล้วก็มีคลิปวิดีโอไฟไหม้ออกมาอีกเหมือนกัน ทางนายกเทศมนตรีเมืองซีสรันก็ออกมายืนยันนะคะว่ามีการโจมตีด้วยโดรนจริง แต่ก็เลี่ยงที่จะพูดถึงชื่อเป้าหมายแบบตรงๆ
ครับ การที่เราได้ข้อมูลมาจากหลาย ๆ ทางแบบนี้ ทั้งจากทางการรัสเซียที่พยายามควบคุมสถานการณ์ จากชาวบ้านที่เป็นเหมือนประจักษ์พยาน แล้วก็จากสื่ออิสระของรัสเซียอย่างอัสตราที่มักจะเอาคลิปพวกนี้มาวิเคราะห์ต่อ มันทำให้เราเห็นภาพที่ซับซ้อนขึ้นนะครับ คือเราต้องนำชิ้นส่วนเหล่านี้มาประกอบกันเอง ซึ่งแน่นอนว่าทาง The Kyiv Independent เอง เขาก็ย้ำนะว่า ณ เวลานั้นเนี่ยยังไม่สามารถตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดได้อย่างอิสระ 100%ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของสถานการณ์แบบนี้
พอได้ยินชื่อเป้าหมายสองที่นี้แล้ว อดสงสัยไม่ได้เลยค่ะว่ามันมีความพิเศษอะไรทำไมต้องเป็นที่นี่ มันไม่ใช่แค่การเลือกเป้าหมายแบบสุ่มแน่ ๆ ใช่ไหมคะ เรามาเริ่มกันที่ท่าเรือเทมริวคาก่อนเลย ที่นี่มันสำคัญยังไงคะ
สำคัญมากครับ ท่าเรือเทมเรียคาไม่ใช่แค่ท่าเรือขนส่งสินค้าทั่วไปเลย มันคือหนึ่งในศูนย์กลางโลจิสติกส์ด้านพลังงานที่สำคัญที่สุดของรัสเซียในทะเลอาซอฟ พูดง่ายๆก็คือเป็นประตูส่งออกน้ำมันแล้วก็ผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมที่สำคัญ เป็นเหมือนท่อส่งเงินสดเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจของรัสเซียโดยตรงเลย และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ ในบริเวณนั้นมีโรงงานผลิต แล้วก็คลังเก็บก๊าซปิโตรเลียมเหลวหรือ LPG ขนาดใหญ่อยู่ด้วยครับ
อ๋อ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะตรงกับที่สื่อ Astra วิเคราะห์จากคลิปวิดีโอพอดีเลยสิคะ ที่เขาชี้ว่าจุดที่ไฟลุกท่วมอย่างรุนแรงเนี่ย น่าจะเป็นคลังเก็บก๊าซ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงก็หมายความว่าโดรนพุ่งเป้าโจมตีได้ตรงจุดที่
หัวใจของท่าเรือเลย
หัวใจของท่าเรือเลยทีเดียว
ถูกต้องครับ การโจมตีคลังเก็บก๊าซเนี่ยมันไม่ได้แค่สร้างความเสียหายทางกายภาพ แต่มันส่งผลกระทบไปลูกโซ่ทันทีเลย การส่งออกต้องหยุดชะงัก เรือต้องรอ การผลิตก็ต้องชะลอตัว มันคือการทำให้เส้นเลือดใหญ่เส้นนี้อุดตันชั่วคราว ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อรายได้ที่รัสเซียจะเอาไปใช้ทำสงครามครับ
เข้าใจเลยค่ะ การโจมตีท่าเรือคือการตัดท่อน้ำเลี้ยงทางการเงินที่ชัดเจนมาก แต่เป้าหมายที่สองนี่สิคะ โรงกลั่นน้ำมันซีโซรัน มันทำให้ทึ่งมากเลย เพราะมันอยู่ลึกเข้าไปในรัสเซียห่างจากชายแดน ยูเครนตั้ง 700 กิโลเมตร 700 กิโลเมตรเลยนะคะ ตอนแรกที่เห็นข่าวยังนึกเลยว่ามันเสี่ยงเกินไปหรือเปล่า คุ้มไหมกับการส่งโดรนไปไกลขนาดนั้น
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และคำตอบของมันก็ซ่อนอยู่ในความสำคัญของโรงกลั่นแห่งนี้แหละ โรงกลั่นซีรันเป็นโรงกลั่นที่เก่าแก่มาก สร้างตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2 ปัจจุบันเป็นของ Rosneft ซึ่งก็คือบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ของรัฐบาลรัสเซีย และที่สำคัญคือมันมีกำลังการกลั่นมหาศาลถึง 8.5 ล้านตันต่อปี นี่คือหนึ่งในแหล่งผลิตเชื้อเพลิงหลักสำหรับภาคกลางของรัสเซียเลย ทั้งสำหรับพลเรือน และที่สำคัญคือสำหรับกองทัพด้วยครับ
หมายความว่าน้ำมันที่หล่อเลี้ยงพวกรถถัง เครื่องบินรบ หรือว่ายานลำเลียงพลของรัสเซีย ส่วนหนึ่งก็มาจากที่นี่เหรอคะ
มีความเป็นไปได้สูงมากครับ และสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจยิ่งขึ้นไปอีกก็คือ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่โรงกลั่นซีสรันถูกโจมตี ถ้าย้อนกลับไปเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ก็เคยมีโดรนโจมตีที่นี่มาแล้วครั้งหนึ่ง
เอาเหรอคะ ประเด็นนี้พลาดไปเลย แล้วครั้งนี้มันแตกต่างจากครั้งก่อนยังไงบ้างคะ
แตกต่างอย่างมีนัยสำคัญเลยครับ การโจมตีครั้งก่อนเนี่ยสร้างความเสียหายได้ระดับหนึ่ง แต่จากภาพแล้วก็รายงานเบื้องต้นของครั้งนี้ ดูเหมือนว่าขนาดของเพลิงไหม้จะรุนแรงกว่ามาก ซึ่งมันบอกเราสองอย่าง หนึ่งคือยูเครนมองว่าโรงกลั่นแห่งนี้เป็นเป้าหมายที่มีความสำคัญสูงมากพอที่จะโจมตีซ้ำ และ 2 ซึ่งสำคัญกว่า คือศักยภาพของโดรนที่ใช้น่าจะพัฒนาขึ้น ไม่ใช่แค่บินได้ไกลขึ้น แต่ยังอาจจะมีความแม่นยำแล้วก็อานุภาพทำลายล้างสูงขึ้นด้วย มันไม่ใช่แค่การโจมตีซ้ำ แต่เป็นการปรับปรุงการโจมตีให้ได้ผลมากขึ้นครับ
พอฟังแบบนี้แล้วภาพเป็นชัดขึ้นมากเลยค่ะ เรามีเป้าหมายหนึ่งคือท่าเรือส่งออกพลังงานเพื่อตัดรายได้ กับอีกเป้าหมายคือโรงกลั่นน้ำมันในประเทศเพื่อตัดกำลังบำรุง นี่มันดูเหมือนเป็นยุทธศาสตร์ที่คิดมาอย่างดีเลย ไม่ใช่แค่การก่อกวนรายวัน
มันคือภาพที่ใหญ่ขึ้นมากครับ ถ้าเราเชื่อมโยงจุดเหล่านี้เข้าด้วยกัน เราจะเห็นยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนมาก ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ของยูเครนเองก็เคยพูดถึงแนวคิดนี้นะครับ เขาเรียกมันว่า มาตรการคว่ำบาตรระยะไกล หรือ long range sanctions
มาตรการคว่ำบาตรระยะไกล เป็นคำที่ทรงพลังมากเลย ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่า มันต่างจากการคว่ำบาตรของชาติตะวันตกยังไง
ต่างกันที่วิธีการและก็ผลลัพธ์โดยตรงเลยครับ คือการคว่ำบาตรของชาติตะวันตกส่วนใหญ่จะเน้นไปที่เครื่องมือทางการเงิน เช่น การตัดธนาคารออกจากระบบสากล การอายัดทรัพย์สิน ซึ่งมันก็ได้ผลในระยะยาว แต่สิ่งที่ยูเครนทำคือการใช้ปฏิบัติการทางทหาร เพื่อสร้างผลกระทบทางเศรษฐกิจแบบทันทีและจับต้องได้ ถ้าจะเปรียบเทียบนะครับ ถ้าชาติตะวันตกใช้ปากกาเซ็นคำสั่งคว่ำบาตร ยูเครนก็กำลังใช้โดรนเพื่อบังคับใช้มาตรการคว่ำบาตรในแบบของตัวเอง มันคือการสร้างความเสียหายทางกายภาพโดยตรงต่อสินทรัพย์ที่เป็นหัวใจของเศรษฐกิจรัสเซียเลยครับ
โอ้โห เหมือนกับการต่อยมวยแล้วเล็งไปที่ช่วงท้องของคู่ต่อสู้เลยนะคะ ไม่ได้น็อกทันที แต่ทำให้หมดแรงไปเรื่อยๆ ทำให้เคลื่อนไหวช้าลง แต่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดในเรื่องนี้สำหรับดิฉันก็ยังคงเป็นเรื่องเทคโนโลยีนะคะ การส่งโดรนไปได้ไกลถึง 700 กิโลเมตร มันหมายความว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซีย ที่ใครๆก็ว่าทันสมัยที่สุดในโลกมันมีช่องโหว่เหรอคะ
มันบอกเราว่ารัสเซียอาจจะมีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่หนาแน่นมาก บริเวณแนวหน้า หรือรอบๆเมืองหลวงอย่างมอสโก แต่สำหรับพื้นที่ภายในประเทศที่มันกว้างใหญ่ไพศาลขนาดนั้น มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่จะป้องกันได้ทุกตารางนิ้ว การโจมตีครั้งนี้เป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่ายูเครนสามารถพัฒนาแล้วก็ผลิตโดรนพิสัยไกลของตัวเองได้สำเร็จแล้ว และพวกเขาก็ฉลาดพอที่จะหาเส้นทางที่ช่องโหว่เยอะที่สุดเพื่อไปให้ถึงเป้าหมาย
ผลกระทบของเรื่องนี้มันเลยใหญ่กว่าแค่โรงกลั่นเสียหายเลยนะคะ มันเป็นการส่งข้อความไปทั่วรัสเซียเลยว่า
ไม่มีที่ไหนปลอดภัยอีกต่อไป
ใช่ค่ะว่าไม่มีที่ไหนปลอดภัยอีกแล้ว
ถูกต้องครับ มันสร้างผลกระทบอย่างน้อย 3 ด้านเลย 1. คือผลกระทบทางทหารโดยตรง มันบีบให้รัสเซียต้องดึงเอาระบบป้องกันภัยทางอากาศราคาแพงจากแนวหน้า กลับมาเพื่อป้องกันโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญในแดนหลัง ซึ่งนั่นก็อาจจะทำให้การป้องกันที่แนวหน้าอ่อนแอลง เป็นการยืดแนวป้องกันของรัสเซียให้บางลง 2. คือผลกระทบทางเศรษฐกิจอย่างที่เราคุยกันไป คือการตัดท่อน้ำเลี้ยงและสายส่งกำลังบำรุง และ 3. คือผลกระทบทางจิตวิทยาต่อคนรัสเซียเอง ที่เคยรู้สึกว่าสงครามเป็นเรื่องไกลตัว ตอนนี้มันมาปรากฏเป็นลูกไฟอยู่หน้าบ้านของพวกเขาแล้ว
ถ้างั้นพอจะสรุปได้ไหมคะว่า การเจาะลึกข้อมูลจาก The Kyiv Independent ในวันนี้ทำให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนมาก ว่าการโจมตีท่าเรือเทมริว และโรงกลั่นน้ำมัน Syzran ไม่ใช่แค่ข่าวการสู้รบธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการประกาศใช้ยุทธศาสตร์การคว่ำบาตรระยะไกล อย่างเป็นรูปธรรม ที่ยูเครนใช้เทคโนโลยีโดรนที่พัฒนาขึ้นเอง โจมตีเข้าไปที่เส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจของรัสเซีย เพื่อบั่นทอนขีดความสามารถในการทำสงครามในระยะยาว
เป็นการสรุปที่แม่นยำมากครับ มันคือการเปลี่ยนสนามรบ จากแค่พื้นที่ปะทะกันด้วยกำลังทหาร ไปสู่สนามรบทางเศรษฐกิจที่ใช้เทคโนโลยีเป็นอาวุธ และยูเครนกำลังแสดงให้เห็นว่า พวกเขาสามารถสู้ในเกมนี้ได้ และนี่ก็ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญตามมาครับ ในขณะที่การโจมตีเหล่านี้มีเป้าหมายที่ชัดเจนเพื่อทำลายเครื่องจักรสงครามของรัสเซีย มันจะส่งผลกระทบเป็นระลอกคลื่นไปถึงตลาดพลังงานโลกอย่างไร เพราะเมื่อโรงกลั่นและท่าเรือส่งออกของหนึ่งในผู้ผลิตพลังงานรายใหญ่ที่สุดของโลก ได้รับความเสียหาย มันย่อมสร้างแรงกระเพื่อมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และคำถามที่ใหญ่กว่านั้นคือ การที่ยูเครนแสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถในการโจมตีลึกเข้าไปในรัสเซียได้เช่นนี้ มันจะเป็นตัวกำหนดทิศทาง และกฎเกณฑ์ของความขัดแย้งในอนาคตต่อไปอย่างไร นี่คือสิ่งที่น่าจับตามองอย่างยิ่งเลยครับ